ต่างกันเพียงความฝันนั้นคือพลัง สร้างวันนี้ให้ยังมีจุดหมาย ยิ้มหัวเราะสุขสันต์พร้อมไปด้วยกัน Happiness นั้นคือกำลังใจ ยิ้มหัวเราะสุขสันต์พร้อมไปด้วยกัน Happiness นั้นคือกำลังใจ
ชื่อทีมของพวกเรานะครับ Passion Move Us Forward ครับ
บริษัท GS Yuasa Siam Industry ครับ แต่งเองร้องเอง เรียบเรียงเองครับ เพื่อนำความรู้สึกดีๆ มอบให้กับทุกๆท่านครับ มาจาก passion ครับ เพราะว่า passion เนี่ยมันเปรียบเสมือนไฟที่ปลุกให้เราตื่นเช้ามา แล้วก็มีพลังแล้วก็ส่งต่อให้กับทุกๆคนครับ เพื่อที่จะสู้กับในสิ่งที่เจอต่างๆในทุกๆวันครับ เราซ้อมมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เพื่อที่จะให้เต็มร้อย เพราะว่าเวลาเราทำจริงแล้วเราจะเหลือ แปดสิบ เราจึงต้องซ้อม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันซิงเกิลสองนะครับ
ซิงเกิลสองนะครับ